สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับผม วันนี้วันที่ 13 เมษายน 2568 ท่านผู้ชม นะครับเป็นวันสงกรานต์นะครับสวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อนะครับผม ขอให้มีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ นะครับ มื้อนี้พา FC พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาพระบวชใหม่ นะครับพามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับหลักหน่วยก็ถือว่าเดินดี นะครับหลักหน่วยมา7ได้อพี่น้อง นะครับมาหาพระบวชใหม่มาหาหลวงพี่ตั้งแต่ต่องวดแล้วครับผม นะครับหลวงพี่ให้แล้วนะครับมื้อนี้พามาฟังโค้งสุดท้าย นะครับ ให้หลวงพี่เน้นให้หลวงพี่ย้ำให้หลักกะลัก นะเพื่อ FC ผู้ใดรอนะครับหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับผม เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีเขามีหลุดนะครับย่ามเขาเฮาก็ชื่นชม นะครับย่ามบ่เขาเฮาก็ให้กำลังใจพี่น้อง นะครับมาฮอดมาถึงแล้วนะครับเขาไปกราบนมัสการหลวงพี่นำกัน กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กรารนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
อ่ะท่านผู้ชม วันนี้วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะหลวงพี่เนาะ
แม่น
เดินทางมาหาหลวงพี่ท่านผู้ชม นะครับมาหาหลวงพี่ตั้งแต่ต้องงวดแล้วนะครับหลวงพี่ให้แล้วชุด ที่ให้ต้องงวดครับ 16 เมษายน 2568 นะครับอันนี้เป็นของงวดที่ผ่านมานะครับชุดหลัก10หลักหน่วยนะครับผม งวดที่ผ่านมามาตะหลักหน่วยมา7ท่านผู้ชมมา7นะครับ หลัก10บ่เข้า นะครับ
เถียงกันอยู่หั่นโอ้ย
เอานะครับ ชุดต่องวดนะครับหลวงพี่ให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับชุดต่องวดนี่ นะครับ16 เมษายน 2568 นะครับชุดบน 279 กับ 298 นะครับ 7929 นะครับชุดล่าง 98 กับ 68 อันนี้ชุดที่ให้ต่องวด นะครับมื้อนี้นะครับจะพามารับชมหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยบน นะครับ ได้แล้วมั้งครับหลวงพี่
ได้แล้ว
ได้แล้ว ท่านผู้ชมนะครับผม หลักร้อยตัวไหนครับหลวงพี่
4กับ5
หลักร้อย4กับ5ครับผม
หลัก10หลัก10 7 6 8
ครับ
หลักหน่วย 9 1 2
ครับ
จับคู่ 79 71 72
ครับ
หลัก6 6 9 6 1 6 2
ครับ
หลัก8 8 9 8 1 8 2
ครับ ก็ตรงกับชุดที่หลวงพี่ให้นะครับผม 79ก็ตรงกันแต่ว่าเปลี่ยนแค่หลักร้อย
แม่น มัน
เปลี่ยนแค่หลักร้อยท่านผู้ชมหลักร้อยเปลี่ยนนะครับหลักร้อยที่หลวงพี่ให้ตรงงวดคือนี่ครับ
แต่หลักร้อย
หลวงพี่ให้ชุดนี่ครับผม หลวงพี่ให้279นะครับหลักร้อยเปลี่ยนชุดล่างนี่มีเพิ่มมาป่ะครับชุดล่างเนี่ย
สุดล่างบ่
ครับ
ก็ลง94 49นี่
ตัวเน้นเลยป่ะครับเนี่ย
แม่น
ชุดล่าง 49
มันก็ นี่ล่ะ
เพิ่ม 49 กัน
ตัวนี้ก็ไว้แม่นแม่น
46ครับเพิ่ม 49กัน46เน้นคักๆตัวใดครับที่ให้ตองวดมี98กับ69
กันไว้ มันก็สีเน้นตัว98นี่98นี่ก็มักอยู่นี่
ครับ
กับ49นี่แหละ
49นี่เห็นบอกว่าเน้นๆเลยป่ะครับผม79กับ98ตรงกันนี่พี่น้องชุดบนเนี่ย
นี่นะแต่มันเป็นตัวกลับนี่
เป็นตัวกลับ98เป็นตัวกลับ
79อันนี้ก็9 79มาตรงๆอยู่นี่
ครับ79ตรงกัน
นี่ละเลือกเอาแล้วนี่แหละ
ท่านผู้ชม เอานะครับ ถ้าชุด3ตัวโค้งสุดท้ายนี่เน้นตัวใดครับถ้าจับ3ตัวได้นี่ครับ ตัวใดครับเดี๋ยวว่าเถาเขียนยังเขียนให้ FC เพิ่นก็ได้
ตัวนี้ละ
สีแดงนี่ครับสีนี่ครับผม ครับผม ชุด2ตัว เน้น79คือเก่า ครับ
ถ้า6มากะสิมา
ลมแห้งเด้อเสียงลมแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
ครับ
ถ้าหลัก8มากะสิมา นี่
ครับ อันนี้ชุดเน้น
สุดเน้นโค้งสุดท้าย
ครับ ถ้าจับหลักร้อยใส่จับใส่ตัวใดครับจับหลักร้อยตัวใดครับผม
หลักร้อยบ่
หลักร้อยเน้นตัวไหนครับ หลักร้อยเด่นที่5 579เนี่ยครับผม
นี่
579ครับตัวใดอีกครับลูกพี่
ก็เอาลักตัวนี้ใส่เอานี่
ครับ
เนี่ย แต่เน้นนะดีนะกัน
ครับ
หมักสองคู่นี่
มักสองคู่นี่
แม่น
61กับตัวร่อง79 81ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนเนี่ยให้ตัวยังไงได้พี่น้องได้ชุดบน นะครับ ถ้าหลักร้อยจับใส่ก็คือ 579 581ครับผม
แม่น แม่น หรือหมักสี่ก็เอาใส่
ครับผู้ใดมักซีเอาใส่ท่านผู้ชม
ลองมัน แม่น เอาใส่เอาหลักร้อยนะ
อันนี้ ครับโค้งสุดท้าย นะครับชุดบนอย่างเดียวได้พี่น้องได้ชุดล่างหลวงพี่เน้นมากคือ49อีกคู่หนึ่ง นะครับ
บนอย่างเดียว
ถ้าบนอย่างเดียวนะครับหลักร้อย4กับ5เด่นที่5หลัก10 7 6 8นะครับ หลักหน่วย9 1 2นะครับหลัก10หลักหน่วยบน นะครับ 79 71 72 69 61 62 89 81 82ท่านผู้ชมนะครับผม หลักก็ถือว่าเดินดีหลักสิบนี่เขามาหลายงวดนี่พี่น้อง
แต่ว่า หลายงวดหากันมา
เพิ่งหลุดงวดที่แล้วแต่ว่าผันมาตะหลักหน่วยเนอะหลวงพี่เนาะ
แม่ มาลักหน่วย
มาหลักหน่วย
มันบ่ครบเห็นกันจักเทื่อเนาะ10 กับหน่วยนี่
ครับผม นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม
แต่มาบนอยู่คดีอยู่มาบน
เอานะครับบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม นี่ครับ หลักร้อย4กับ5นะครับ16 เมษายน 2568นะครับผม หลัก10บน768นะครับ หลักหน่วยบน912นะครับผม หลักร้อยเน้นที่5นะครับอันนี้ชุดบนอย่างเดียวท่านผู้ชม นะครับ79 71 72 69 61 62นะครับ89 81 82นะครับ หลวงพี่เน้นให้79กับ81นะครับ จับหาหลักร้อยใส่ครับ579 581อันนี้ชุดที่ หลวงพี่ให้ต่องวดนะครับผู้ใดห้าผู้ใดมักชุดต่องวดท่านผู้ชม นะครับล่างมีเพิ่ม49กัน46ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ล่างมีเพิ่ม49กัน46นะครับเน้นตัวไหนครับหลวงพี่
49
49กับ68 68กับ98นี่หลวงพี่ให้ตั้งแต่ต่องวด นะครับโค้งสุดท้ายเน้น49กับ68ตัวกันคือ46เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่แล้วพี่น้องได้ชุดบนหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้อง579 581 นะครับ
คำหาอยู่ล่างก็คือหาตัวกลับมัน
ถ้าไปล่างจะไปตัวกลับ
แม่น
<laughs> นะครับ3ตัวนะครับเผื่อมารางวัลเลขท้าย3ตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ นะครับผู้ใดมักชุดนี้นะครับผู้ใดเพื่อมักชุดที่ให้ตองวด 279กับ298นะครับอันนี้เป็นสูตรร้อยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะลุงพี่เนาะ
น้อยสุดก็เอาตัวเนี้ย แม่น
นะครับตอนเน้นให้เน้น2คู่
สองคู่
79 กับ81
แม่นมันก็ตรงกันอยู่ดอกนี่ 79
ตรงกันที่79ตัวร่องนี่61ป่ะครับ
แม่นตัวรองบนคือ61
ผู้ใดมักนี่เอาหาหลักร้อยใส่ท่านผู้ชม นะครับ ลมแห้งนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
มักตัวใดก็หาเอานั่นนี่ล่ะ
ครับถ้าหลวงพี่มักคักๆตัวใดครับผมเน้นนะครับ
เนี่ยคักบ่
ครับ
ตัวนี้แหละ แม่น
79งวดนี้มักคัก 79มักคักท่านผู้ชม
มักคัก
แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับอันนี้ชุด หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนอันนี้ชุดบนอย่างเดียว นะครับชุดล่างก็จะมี เน้นโค้งสุดท้ายคือ49กัน46นะครับให้ตรงงวดคือ98กับ68นะครับหรือผู้ใดมักชุดบนชุดนี้ก็279 298นะครับ79กับ29เท่านั้น
ก็กันเก้าหมุนหัวลงคือว่า
กันเป็น 46กันบ้าผม
46 นะก็แม่นคำมัก46แล้วกันยิง46เลยนะ
ครับ
มันกันปิ่นหัวลงไว้
กลับหัวเก่าลง
เก้า แม่น
เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โค้งสุดท้ายนะหลวงพี่เนาะ
แม่น นี่ล่ะ
เอาเน้นคักๆเน้นคักๆขึ้น79
ให้โชคให้มาน แม่น
ให้โชคให้มานครับหลวงพี่ว่าพี่น้อง
ให้โชคให้มานใส่สงกรานต์นี่เด้อ
สาธุค่ะ
ครับ สงกรานต์แล้วกะให้โชคให้มานพี่น้องนะครับผม81นี่ก็เน้นป่ะครับ81เนี่ย
เข้า นี่ หรือแล้วแต่สิเลือกเอาสองตัวนั้น
ครับ
เลือกเป็นมันปัจจุบันไป
ครับ
เลือกเอา
คือชุดนี้ อันนี้ชุดบนอย่างเดียว นะครับ79 81 61
เอาไว้บนเอาไว้บนอย่างเดียวคือว่านะ
เนี่ยครับ 79ครับ
มันบ่ไปล่างเขาไปล่างเขาไปตัวกลับมัน
ครับถามมาลางมาตัวกลับ
แม่น เก้ามันนี่นะ
ครับผม
เขามาบนเขามาในนี่ตกตรงเลย
ครับ
มันก็ช่วงมามีแต่มาแต่หลักสิบนะ
ครับ
ให้เลือกเอามันเอาลักมันนี่ละมักลักใดก็ดี
ครับ ผู้ใดมัก ชุดตองวดกับ279 298ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดมักชุดตองวดคือชุดนี้ นี่ครับผม
มันก็คล้ายๆกันนี่ละ
ครับ <laughs> ผู้ใดมักหน่อยโตกันนี่ครับ79นะครับล่าง49กับ68ตัวเน้น เอา98นี่ก็ตรงกันนะครับเนาะ
นี่ล่ะมันตรงกันมันกลับกันนะบน
98 89เนี่ย ถามมาล่างจะเป็นตัวกลับ
นี่ บัดนี้มันมาตรงกันแนวนี้มันกลับไปกลับไปกลับมาให้แล้วมัน
ครับผม เอานะครับกราบขอบคุณหลวงพี่ท่านผู้ชมนะครับขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อถามมักกะจังหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมผมมักเบิ่งไว้ก่อนเบิ่งไว้ซื่อๆนะพี่น้องเนาะ
แนวทาง เบิ่งไว้ก่อน เบิ่งเอา
ครับให้โชคให้มาน นะพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ